สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อแรนดอมกันนะคะหัวข้อแรนดอมของเราในวันนี้นะคะถ้าหากว่าคุณมีโอกาสได้เลือกอีกครั้งความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์กันนะคะจุดอ่อนจุดแข็งใน เรื่องราวความรักของคุณไพ่อยากบอกอะไรนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆ คนใดนะสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะทักเข้ามาสอบถามกันก่อนนะคะถ้ากวางไม่ตอบข้อความนะคะแสดงว่าช่วงนั้นกวางยังไม่ได้มีคิวว่างจองรับดูดวงส่วนตัวนะคะ กวางก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่ากวางจะสามารถรับดูดวงได้ช่วงเวลาไหนเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองทักมาก่อนแล้วกันถ้ากวางตอบข้อความนะคะส่งรายละเอียดไปให้กับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถจองคิวได้เลยนะคะขอบคุณนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะที่สนับสนุน support กันมาตลอดนะกวางมีโปรแกรมดูดวงมาแนะนำด้วยนะคะโปรแกรมสินแสบาโคชีวิตกวางจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบนะคะสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนได้เดี๋ยวกวางจะส่งลิงก์ไว้ภายใต้คลิปนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆอยากจะลองเข้าไปทดลองใช้งานฟรีดูนะคะสำหรับโปรแกรมดูดวงนะ สินค้าสายมูนะคะกวางจะอัปเดตที่ LINE Shop TikTok Shop แล้วก็ Shopee ใน Shopee Shop <laughs> ก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะที่กวางจะนำสินค้าไปขายนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินเสริมดวงมากกว่านะคะก็อาจจะมีของขลังบางเล็กๆน้อยๆนะ ตอนนี้กวางยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกวางจะอัปเดตสินค้าลงเรื่อยๆนะคะทุกชิ้นนะผ่านการปลุกเสกแล้วนะคะยกเว้นหินมงคลนะหินมงคลเขาจะมีพลังงานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะจะมีรสควอตนะคะเสริมในเรื่องของความรักสตรอเบอรี่คอเสริมในเรื่องของความรักอเมทิสเสริมในเรื่องของความรักได้แล้วก็เรื่องสุขภาพได้นะคะ หินไม้ทองนะคะเสริมในเรื่องของการเงินโชคลาภนะคะหยกขาวหยกเขียวหยกน้ำผึ้งนะคะเสริมในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปอ่านรายละเอียดสินค้าได้นะเดี๋ยวกวางจะอัปเดตให้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุดินไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินเดี๋ยวเรามาดูแรนดอมหัวข้อกันนะคะว่าความรักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นยังไงหากว่าคุณมีโอกาสได้เลือกอีกครั้งหนึ่งนะกวางจะเปิดเป็นสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะแล้วเราก็จะค่อยๆเปิดไปทีละใบนะคะกับโอกาสความรักอีกครั้งหนึ่งในอนาคตข้างหน้าชีวิตของคนธาตุดินนะคะชาวมังกรคือผู้ที่เกิด 15 มกราคมถึง 14 กุมภาพันธ์ชาวพฤษภคือผู้ที่เกิด 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนชาวกันย์คือผู้ที่เกิด 17 กันยาถึง 16 ตุลาคมนะคะสถานการณ์ปัจจุบันนะคะถ้าหากคุณโสดนะคุณก็โสดแบบรักตัวเองได้ดีดูแลตัวเองได้แต่ความโสดของคุณไม่ได้บ่งบอกว่าคุณปิดโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์นะ กวางมองว่ามีความสัมพันธ์เข้ามาให้คุณได้พิจารณา แต่คุณค่อนข้างที่จะใช้เวลากับความสัมพันธ์ที่เข้ามาณปัจจุบันนี้หน่อย คุณไม่ได้ใช้ความรู้สึกในการนำพาในเรื่องของความรักนะคะ ไอ้เหงามันก็เหงา แต่ถ้าคุณจะตัดสินเพื่อที่จะคบใครเพราะความเหงามันน่าจะไม่ใช่นะ เพราะคุณน่าจะใช้ องค์ประกอบหลาย ๆ อย่างในการพิจารณาเพื่อที่จะตัดสินใจเลือกนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีความสัมพันธ์ในลักษณะเป็นคนคุยเป็นคนที่รู้ใจนะคะ support ทางด้านจิตใจได้ แต่คุณก็ยังไม่ได้ฟันธงนะว่าอนาคตข้างหน้าเรากับเขานะคะ มันจะไปได้ไกลแค่ไหน เหมือนกับธาตุดินคุณอยากโฟกัสปัจจุบันแล้วก็อยากจะทำปัจจุบันให้ดีมากกว่า ที่จะไปคิดเรื่องอนาคตว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะ คุณปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามโชคชะตา การกระทำของวันนี้มันสำคัญที่สุดนะคะสำหรับคุณ ถ้าหากคุณเป็นคนโสดนะธาตุดิน นั่นแปลว่าคุณเองก็มีโอกาสมีทางเลือกเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ คุณคบใครคุณก็คบไปทีละคน แต่คุณอาจจะใช้เวลาในการ คบความสัมพันธ์หนึ่ง ได้ไม่นาน หรือบางความสัมพันธ์ก็อาจจะนานก็ได้นะ ความนานความไวของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ แต่ส่วนใหญ่คนที่อยากจะศึกษาดูใจกับคุณจริงๆ แล้วอยากได้คำตอบ อยากได้ความชัดเจนจากคนธาตุดินอะคือคนคนนั้นจะต้องอยู่ในเวลาของธาตุดินให้ได้อะเพราะเหมือนคนธาตุดินนะคะ คุณจะเป็นคนตัดสินใจให้ความชัดเจนเองนะ โดยที่คุณ ไม่ชอบการเร่งเวลาหรือมาบังคับคุณให้รีบตอบในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ ความรักมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของคนธาตุดิน คนธาตุดินดูเหมือนจะเป็นคนที่ดูเย็นชาดูนิ่งๆนะ แต่จริงๆคุณเป็นคนที่ซีเรียสนะคะ แล้วก็จริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์มาก ฉะนั้นการที่คุณจะตัดสินใจรักใครเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะสำหรับธาตุดินนะคะ คุณไม่ได้ใช้โชคชะตา <laughs> ในการกำหนดอะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ความรู้สึกแบบอารมณ์ชั่ววูบในการเจอกันแล้วก็ปิ๊งกันเลย แล้วตัดสินใจว่าฉันจะโฟกัสที่คนคนนี้แหละ มันไม่ใช่คุณน่ะ คุณไม่ชอบความรักแบบซีรีส์แบบละครนะคะ คุณเป็นคนที่อยู่ในโลกของความเป็นจริงเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์ 2ถ้วยนะคะ แต่ก็เกิดปรากฏการณ์รักแท้ขึ้นมานะ แต่ก็ ดูเหมือนธาตุดินคุณจะมองข้ามคนคนนี้ไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน2ถ้วย ไม่ค่อยมีเวลาให้กับความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่า ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาในชีวิตคุณก็มักจะอยู่ในเวลาของธาตุดินไม่ได้หรอก ส่วนใหญ่ก็จะพากันหายออกไปจากชีวิตคุณ หรือไม่คุณก็อาจจะทิ้งช่วงระยะเวลาในความสัมพันธ์นานเกินไปโดยที่คุณไม่ได้มี connection หรือไม่ได้ action อะไรกลับไปนะคะ มันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่คุณหลงลืมไปอะ แล้วก็ไม่ได้มีการตอบสนองไม่ได้มีการคุยกัน แต่เหมือนเรารู้อยู่แก่ใจว่าเรารู้จักเขานะ แต่เราเพียงแค่แบบ <laughs> ไม่ได้มีเวลาคุยกับเขา ไม่ได้มีเวลาไปสร้าง connection อะไร เพราะว่าคุณจะโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะ ฉะนั้นเรื่องของความรักธาตุดินน่ะ มันเลยดูเหมือนไม่มีอะไรจริงจังในช่วงนี้ ไม่ได้แปลว่าคุณไม่ได้มีความจริงจังให้ใครนะ เพียงแค่ว่าสถานการณ์ กับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคุณณปัจจุบันเนี้ยคุณไม่ได้มีเวลามากมายไปโฟกัสในเรื่องของความรักหรอกมันก็เลยจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเข้ามาเรื่อยๆมากกว่านะคะแต่ก็ยังไม่มีใครที่จะอยู่ในเวลาของคุณได้มากพอเท่านั้นเองค่ะธาตุดินแล้วธาตุดินบางคนที่ไม่ได้รั้งความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งไว้นะ คุณไม่ได้ยึดติดความสัมพันธ์กับใครแต่ส่วนใหญ่คนที่เข้ามามักจะยึดติดอยู่กับคุณแต่ถ้าเขารู้สึกทนไม่ได้กับการที่คุณจะทำอะไรคลุมเครือไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์เดี๋ยวเขาก็หายออกไปจากชีวิตเองแล้วมันก็จะมีเรื่องราวความรักใหม่ๆเข้ามาแทนที่เสมอนะคะซึ่งธาตุดินคุณก็ไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองนะ ก็ บอกว่าเรื่อยๆนะคะคือไปได้เรื่อยๆเวลาที่คุณจะเกิดความรู้สึกรักใครอ่ะมันจะเป็นความรู้สึกที่ค่อยๆซึมซับ ที่ต้องอาศัยเวลาแล้วก็การกระทำมากกว่านะคะ ฉะนั้นรักแรกพบแบบปิ๊งแล้วชอบเลยแบบเนี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับธาตุดินเด็ดขาด คุณมองว่านั่นน่ะมันคือความหลงมากกว่ามันไม่ใช่ความรัก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า แล้วความรักครั้งถัดไป ของคนธาตุดิน จะเป็นยังไงคะสถานการณ์รักครั้งถัดไปของคนธาตุดินจะเป็นยังไงเอ่ย สถานการณ์ความรักครั้งถัดไปโอกาสมันมีได้เสมอแต่ความรู้สึกที่มันจะเกิดความรักกับใครทำไมมันดูยากเย็นขนาดนั้นนะธาตุดิน ถ้าเป็นรักครั้งถัดไปที่เข้ามาในชีวิตคือคุณต้องได้แต่งงานอะ กับความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอะถ้าคุณมีโอกาสได้เลือกอีกครั้งหนึ่งแล้วมีทางเลือกมีตัวเลือกเข้ามากวางมองว่างานวิวาห์เกิดแน่นอน งานวิวาห์เกิดแน่นอนคือคนนั้นจะต้องอยู่ในเวลาของคนธาตุดินได้นานจริงๆอะคือต้องอดทนเรียนรู้ใช้เวลาศึกษาดูใจกับธาตุดินมากๆแล้วก็ต้องเข้าใจในสภาวะของคนธาตุดินมากๆนะคะ งานแต่งงานหรือการตกลงปรงใจ มันถึงจะเกิดขึ้นกับคุณที่คุณจะตัดสินใจเลือกไปต่ออะค่ะ ราชินีไม้เท้า ความสัมพันธ์นั้นต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนไม่จู้จี้จุกจิกกับคุณอะ อาจจะไม่ได้มีความหวานอะไรกันมากแต่เป็น สถานการณ์ความรักที่โตๆกันแล้วอะน่าจะเข้าใจอะไรกันได้มากโดยที่แบบไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรนะคะเขาต้องเข้าใจในวิถีชีวิตของคุณอะว่าคุณโฟกัสอะไรมาก่อนมาหลังนะคะและคนคนนั้นจะต้องดูแลตัวเองได้เพราะว่าคุณไม่ได้มีเวลาไปดูแลเขาแบบ 100% หรอกนะเพราะว่าคุณมัวทำแต่งานนะคะเอาเป็นว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณคือจะต้องยอมรับ นะคะในความเป็นตัวคุณได้ทุกอย่าง ทั้งข้อดีและข้อเสียถึงจะไปกับคุณได้อะค่ะไอ้ข้อดีอะใครๆมันก็รับกันได้นะคะแต่ข้อเสียอย่างเช่นคุณไม่มีเวลาให้เขานะคือไม่สามารถแบบไป take care ดูแลเอาอกเอาใจนู่นนี่นั่น กับเขาได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าคุณสายแกร่งในเรื่องของการทำงาน คือเป็นคนที่ชอบ ออกข้างนอกแล้วแบบไปทำงานไม่ชอบแบบอยู่ในบ้านแล้วต้องอยู่ใน feel แบบแม่บ้านแม่เรือนแบบนี้ไม่เด็ดขาดนะคะ <laughs> ธาตุดิน แล้วเขาต้องยอมรับในความเป็นตัวคุณให้ได้จริงๆอะจะบอกว่า feel ของคนธาตุดินนะธาตุดินเป็นคนแกร่ง นะคะ เป็นคนที่แบบดูแลตัวเองได้ เก่งทุกเรื่องนะคะ รู้ไปหมดราวกับว่าคุณมีตาทิพย์มีตาที่3นะคะ จริงๆชีวิตธาตุดินนะ คุณไม่จำเป็นจะต้องแบบ มีใครอยู่ข้างๆก็ได้อะคุณก็สามารถ support ดูแลตัวเองได้ แต่ถ้ามันจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแล้วยอมรับในความเป็นตัวคุณได้ที่คุณเป็นแบบเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมี เป็นคนที่ชอบควบคุม <laughs> เป็นคนที่ชอบ control นะคะ มีอีโก้หน่อยๆนะ ซึ่งคนคนนั้นจะต้องยอมรับในความเป็นตัวคุณให้ได้จริงๆ ถึงจะไปกับคุณได้อะค่ะ แล้วกวางมองว่าคนที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งถัดไป เขาจะอยู่ในเวลาของคุณได้อะไล่ไม่ไปด้วยธาตุดิน ต่อให้คุณเย็นชากับเขาแค่ไหนนะคะ เขาก็ยังรอคุณอยู่ที่เดิม แล้วคุณอาจจะรู้สึกสงสาร รู้สึกเห็นใจ แล้วมันอาจจะเกิด ความรู้สึก ที่เข้าใจกันทางด้านจิตวิญญาณอะแล้วคุณก็อาจจะ ตกลงปรงใจกับคนคนนี้ก็ได้ คนคนนี้จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไข ในสิ่งที่คุณต้องการนะ เอาเป็นว่า คนคนนี้ที่จะเข้ามาเป็น ความรักของคุณในครั้งถัดไปอะ ถ้าเขาจะได้แต่งงานกับคุณอะ คือคุณจะต้อง control เขาได้อะ แล้วก็อยู่ภายใต้คำสั่งของคุณ พูดง่ายๆคือเขาต้องเป็นทาสรักของคุณที่แท้ true อะค่ะ ธาตุดิน ถึงจะไปกับคุณรอดนะคะ เขาจะมี connection อะไรกับธาตุดิน มาดูซิว่าเขาจะมี connection อะไรแบบไหนกับธาตุดินคะ ถ้าเขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย พยายามจีบคุณถึงแม้ว่าจะโดนคุณมองข้ามหลายครั้งก็ตามนะธาตุดิน หรือคุณจะไม่สนใจเขาในหลายๆครั้งนะคะ เขาก็พยายามมากๆเลย เพื่อที่จะได้มีตัวตนในชีวิตของคุณอะ คนคนนี้อาจจะเป็นบุคคลที่คุณมองข้ามเขาไปหลายช็อตมาก อาจจะเป็นคนที่เคยคุยกันนะคะ เคยรู้จักกันในความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งอะนะ แต่ดูเหมือนคุณจะแบบไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่ หรือถ้าคุณสนใจเขามันก็เป็นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบไม่ต้องคุยกันทุกวันก็ได้อะ คุยบ้างไม่คุยบ้าง ถ้ามีเรื่องให้คุยก็คุยนะคะ แต่เอาเป็นว่าคนคนนี้จะเป็นบุคคลที่แบบไม่เคยหายไปไหนจากชีวิตคุณอะ ไม่ว่าแรมปีแรมเดือนนะคะ เขาก็ยังอยู่ในชีวิตคุณไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อยู่ในโซเชียลอาจจะไม่ได้ อยู่ในวิถีชีวิตของคุณแบบเต็มรูปแบบ อย่างน้อยๆเขาต้องเป็นส่วนประกอบใดส่วนประกอบหนึ่งที่อยู่ในชีวิตคุณ แล้วคนคนนี้ไม่เคยหายไปจากเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณเลยค่ะ อาจจะยังเป็นเพื่อนกันตอนนี้อาจจะเป็นคนคุย อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัด ไม่ได้อะไรกันมากมายนะคะ อาจจะมีนัดเดทนัดกินข้าวบ้างเป็นบางเวลานะคะ Magician แล้วเขาก็พยายามที่จะ พัฒนาตัวเองให้เป็นที่ดึงดูดในสายตาของคนธาตุดินด้วยอะ เหมือนเขาเป็นคนที่เก็บรายละเอียดในตัวของคนธาตุดินได้ดีเลยนะ เก็บรายละเอียดของคุณพฤติกรรมสิ่งที่คุณชอบไม่ชอบแล้วก็ ถึงขนาดแบบวิเคราะห์เลยอะวิเคราะห์เลยว่าจะทำยังไงให้คุณรู้สึกประทับใจแล้ววันหนึ่งอะเขาจะค้นหาจุดอ่อนธาตุดินเจอนะเนี่ย จุดอ่อนของคนธาตุดินคืออะไรล่ะ ก็คือการที่คนคนนั้นเข้าใจในความเป็นตัวคุณคือธาตุดินคุณไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยรูปแบบความสัมพันธ์คือคุณต้องการคนที่เข้าใจแล้วสามารถ connection เรียนรู้จิตวิญญาณของกันและกันได้นะคะไม่ชอบคนเว่นเวอร์ไม่ชอบคนจุกจิก เนี่ยคือสิ่งที่คุณต้องการและเขาคนนั้นสามารถให้อิสระกับคุณได้แค่นี้คุณก็รู้สึกโอเคแล้วแต่ เรื่องการอยู่ในเวลาของคุณได้มากพอเนี่ย อันเนี้ยมันก็น่าจะเป็นจุดแข็งอะที่คนคนนั้นจะต้องอดทนในเวลาของคุณให้ได้ด้วยซึ่งถามว่าคนที่จะสามารถอดทนอยู่ในเวลาของคุณได้นะธาตุดินมันมีความเสี่ยงไหมกับการที่คุณจะไม่เลือกมันก็มีความเสี่ยงแต่ถามว่าเขายอมที่จะเสี่ยงอยู่ปะล่ะ แล้วคุณก็ตอบตัวเองไม่ได้ด้วยธาตุดิน ว่าคุณจะเลือกหรือปฏิเสธเขาคุณก็ไม่รู้อนาคตเหมือนกัน คุณไม่สามารถคาดเดาได้ว่าความรู้สึกของคุณจะรู้สึกยังไงกับเขาต่อไปจะรักเขาไหมหรือว่าจะคงสถานะความรู้สึกในความเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม ขอความรู้สึกของคนธาตุดินหน่อย ความรู้สึกของคนธาตุดิน คุณต้องชัดเจนกับตัวเองจริงๆอะแล้วก็ชัดเจน กับสิ่งที่คุณโฟกัส ในเรื่องของความสัมพันธ์กับใครสักคนให้ได้ก่อนอะ คุณถึงจะ มอบสถานะ ในแบบที่เรารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องพัฒนา เป็นมากกว่านี้ธาตุดินเป็นคนที่ไม่ขอความชัดเจนจากใครนะคะนอกจากว่าคุณจะเป็นฝ่ายให้ความชัดเจนกับเขาเองส่วนใหญ่จะมีแต่คนขอความชัดเจนจากคุณมากกว่าที่คุณจะไปขอความชัดเจน จากคนอื่นนะคะ ใครไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ก็ไปก็ได้ <laughs> เพราะว่าคุณไม่ได้รั้งเอาไว้ด้วยนะคะ แต่ก็มีหลากหลายสตอรี่เรื่องราวแล้วล่ะที่หันหลังให้กับคุณนะ เพราะว่าเขาไม่สามารถรอคุณได้หรือถ้าเขามองว่ามันเสี่ยงมากเกินไปแต่ก็อาจจะมีบุคคลหนึ่งที่อยู่กับคุณมานานมากๆอาจจะเป็นคนคุยเป็นเพื่อนหรืออาจจะเคยเป็นแฟนเก่ากันก็ได้นะอาจจะผันตัวมาเป็นเพื่อนกัน หรือถ้าไม่ใช่แฟนเก่านะคะ ก็อาจจะเป็นคนคุยนี่แหละ มันจะมีคนหนึ่งอะเอาเป็นว่า เขาจะอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ หรือต่อให้คุณมีคนคบระหว่างที่คุณมีเขา นะคะ แต่มันก็ไม่ผิดอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ภายใต้เงื่อนไข ว่าคุณจะคุยกับเขาเพียงแค่คนเดียว ในระหว่างที่คุณไปมี connection กับความสัมพันธ์อื่นๆอะคือคนคนนี้ก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณ แต่เพียงแค่ว่าเขาอยู่ในสถานะไหนในชีวิตคุณ เท่านั้นเองค่ะธาตุดิน โอเคไหม และเนี่ยคือเรื่องราว ความรัก ครั้งถัดไปถ้าคุณมีโอกาสเลือกได้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ คือ ทุกอย่างมันอยู่ที่คุณเลือกแล้วนะธาตุดินนะคะ มันมี connection หลาย connection เข้ามา แต่มันจะมีความสัมพันธ์หนึ่งที่ยืนยันที่จะอยู่กับคุณต่อไปอะค่ะ อ่ะฮะ ซึ่งคุณอาจจะเจอแล้วคนคนนี้ หรืออาจจะยังไม่เจอ แต่ครั้งถัดไปคุณอาจจะได้เจอเขาคนนี้ แล้วเขาคนนี้ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ยืนยาวแล้วก็มั่นคงที่สุดไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม มาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ว่าจะมีราศีใดได้บ้าง เห็นเป็นชาวมีนนะคะ เห็นเป็นชาวตุล เห็นเป็นชาวกุม เห็นเป็นชาวมังกร มีธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ธาตุน้ำมีนพิจิกกรกฎนะคะ กวางมองว่าเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย